ธรรมะที่จะพูดในวันนี้จะพูดเรื่องทิศทั้งหก ซึ่งเป็นเรื่องเหมาะกับฆราวาสนะ คือหน้าที่ที่เราพึง กระทำต่อทิศทั้งหก ที่เราเกี่ยวข้องอยู่เนี่ย ที่มาของ พระสูตรนี้ คือสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าอยู่ที่ประทับอยู่ที่ วัดเวฬุวัน ซึ่งวัดเวฬุวันอยู่นี่อยู่ ใกล้กรุงราชคฤห์ ถ้าเราไปจะเห็นเนี่ยอยู่ทางประตูเมืองกรุงราชคฤห์ พระองค์เสด็จออกจากวัดเวฬุวันเข้าไปบิณฑบาต ในกรุงราชคฤห์ ไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง คนนั้นชื่อสิงคาลกะ สิงคาลกะมานพ กำลังนอบน้อมทิศทั้งหกอยู่ โดยเขาไหว้ทิศทั้งหกอยู่ คือไหว้ทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องขวาทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องล่างทิศเบื้องบน พระพุทธเจ้าจึงถามว่า เธอทำอะไรเขาบอกว่าไหว้ทิศอยู่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าในธรรมวินัยนี้เขาไหว้ทิศเขาไม่ทำแบบนี้ สิงคาลกะก็เลย อาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรม ในเรื่องการไหว้ทิศในธรรมวินัยเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ในพระสูตรนี้พระองค์ได้แสดงไว้หลายอย่างนะ ขึ้นต้นก็แสดงเรื่องกรรมกิเลส แล้วมีเรื่องเกี่ยวกับ อบายมุข เกี่ยวกับเพื่อนดีเพื่อนชั่วแล้วก็มีทิศทั้งหก เป็นพระสูตรที่ยาวพอสมควรแต่วันนี้จะนำเรื่องทิศทั้งหก มาแสดงให้พวกเราได้ฟังพอเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่แสดงธรรมในวันนี้ จะไม่อธิบายละเอียดนะ จะบอกเพียงหัวข้อ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เป็นหน้าที่แต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละหน้าที่มีอะไรบ้างอธิบายเล็กน้อยเท่านั้นแหละ ถ้าอธิบายยาวเนี่ยโอ้โห ต้อง6 ชั่วโมงละ ทิศละชั่วโมงเพราะนั้นจะว่าย่อๆพอเป็น หลักไว้ส่วนนางการนำไปใช้อะเราก็ไปปรับใช้เอา โดยทิศทั้ง6นั้นพระเจ้าทรงเปรียบไปดังนี้ว่าทิศเบื้องหน้าเนี่ยเปรียบเหมือนบิดามารดา ทิศเบื้องขวาเปรียบได้กับครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังเปรียบได้กับบุตรภรรยา ทิศเบื้องซ้ายเปรียบเหมือนกับทิศ เปรียบเหมือนกับเพื่อนไม่ใช่เปรียบเหมือนกับทิศ ทิศเบื้องซ้ายเนี่ยเปรียบเหมือนกับเพื่อน ทิศเบื้องล่างเนี่ย คือคนรับใช้คนทำการงาน ลูกน้องทิศเบื้องบนสมณชีพราหมณ์หรือพระสงฆ์ ถ้าจะพูดในจำง่ายๆก็คือว่าทิศเบื้องหน้า บิดามารดา ทิศเบื้องขวาครูอาจารย์สอนสั่ง ทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยาคู่กาย ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายเคียงข้าง ทิศเบื้องล่างลูกจ้างทุกคน ทิศเบื้องบน พระสงฆ์ผู้เจริญนี่วิธีจำง่ายๆ เรามาฟังอธิบาย เอามาดูทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องหน้าบิดามารดา พระเจ้าทรงแสดงหน้าที่ ของลูกไว้5 อย่างว่า หน้าที่ลูกควรจะทำกับบิดามารดาก็คือ 1. ท่านเลี้ยงมาเลี้ยงท่านตอบ คือให้ เลี้ยงพ่อแม่ตอบแทน 2. ช่วยประกอบกิจการงาน คือให้รู้จักช่วยงานของพ่อแม่แบ่งเบาภาระ 3. อยู่สืบสานรักษาวงตระกูล คือลูกเนี่ยต้องรักษาวงตระกูลของพ่อแม่ ไว้ไม่ให้มันล่มสลาย 4. ทำตัวดีสมบูรณ์ควรรับทรัพย์ คือต้องประพฤติตัวให้ดี จนพ่อแม่สบายใจว่า รับมรดกไปเนี่ยคงรักษาได้อยู่ 5. เมื่อท่านล่วงลับ ทำบุญอุทิศให้ ถ้าพ่อแม่เสียไปแล้วแล้วก็รู้จักทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ อันนี้คือหน้าที่ ของลูก ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ ถ้าเราทำครบ5 ข้อนะลูกคนไหนทำครบนะ นั่นแหละเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้ว เพราะถ้ามันจัดไว้ในครบหมดเลยเฉพาะข้อแรกข้อเดียวก็ เต็มที่แล้ว ท่านเลี้ยงมาเลี้ยงท่านตอบเนี่ยก็โอ้โหลองเลี้ยงท่านดีๆสิ ท่าน5 ข้อเนี่ยเราก็ไปทำ เมื่อเราประพฤติ หน้าที่ของลูกได้สมบูรณ์ ก็ช่วยเราตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่ก็จะมีความสุข แต่ว่าอยู่ก็สุขท่านเสียไปท่านก็สุขเพราะมีลูกดีเพราะนั้นให้เรา เอา5ข้อนี้ไปประพฤติ ข้อที่1ท่านเรียกมาเรื่องท่านตอบ 2ช่วยประกอบกิจการงาน 3อยู่สืบสานรักษาวงศ์ตระกูล 4ทำตัวดีสมบูรณ์ควรรับทรัพย์ 5เมื่อท่านล่วงลับทำบุญอุทิศให้ นี่คือหน้าที่ของลูก ต่อไปหน้าที่ของพ่อแม่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้5อย่าง 1ห้ามลูกไม่ทำความชั่ว คือต้องรู้จักห้ามเวลาลูกไปประพฤติชั่ว บางคนไม่ห้ามเลยนะปล่อยลูกเล่นไพ่ให้รู้อะไรไป ลูกก็เสียคน 2ให้ตั้งตัวในความดีคือต้องสอนสิ่งดีให้แก่ลูก ข้อที่1เนี่ยห้ามไม่ให้ลูกไปทำความชั่วรู้จักสอนเขาอันไหนชั่วบอกเขา 2สอนเรื่องที่ดี ส่วนมากอาจารย์สังเกตดูพ่อแม่ไม่ได้ทำตามนี้เลยอะ มีแต่ตีกับตี กับด่า นั้นลูกจึงออกมาเสียคนนะ พระเจ้าจะเห็นว่าท่านไม่ได้สอนให้ตีลูกนะ ท่านบอกว่า หนึ่งนะสอนเขาในเรื่องของความชั่วห้ามเขาไว้อย่าก็ไปทำสอง สอนเรื่องดีๆให้ลูกเรียกว่าให้ป้อนข้อมูล ให้ลูกดีๆหนึ่งห้ามลูกให้ทำความชั่วสองให้ตั้งตัวในความดี สามทรัพย์สินมีส่งลูกเล่าเรียน พ่อแม่ที่ดีควรส่งลูกให้เรียนจบสูงเพราะว่า เมื่อพ่อแม่ตายไปแล้วเขาจะ มีศิลปะความรู้ในการครองเรือนได้ถ้าพ่อแม่ไม่ส่งลูกเรียนนะเชื่อว่าพ่อแม่ทำหน้าที่ปกพร่อง สี่จงภาคเพียรหาคู่ครองให้ รู้จักแนะนำคู่ครองที่ดีให้ ลักษณะของหญิงที่ดีของชายที่ดีนะแม่ต้อง พ่อกับแม่เนี่ย ต้องเป็นคนชี้แนะ ห้า มอบทรัพย์ไว้เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาเราแก่ตัวเข้ามาถึงเวลาแบ่งมรดกให้ลูกก็ต้องแบ่งนะ บางคนไม่ทำหน้าที่อาจารย์เห็นเยอะเลย พอตายไปลูกแย่งสมบัติกันฆ่ากันก็มีนะ ทะเลาะกันไม่มองหน้ากันเลยลูกอันนี้เราพ่อแม่ทำหน้าที่ปกพร่อง นั้นพ่อแม่นี่ ควรทำหน้าที่ให้ดี อาจารย์เคยสังเกต เขาบอกลูกดื้อลูกดื้อนะตามสื่อตามอะไรต่างๆลูกก้าวร้าว ถ้ามองลึกๆอาจารย์มองไปสาเหตุมาจากพ่อจากแม่จริงๆนะ <coughs> ส่วนมากเลย ถ้าพ่อแม่ทำหน้าที่ดีนะจนลูกมันเริ่มก้าวร้าวตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ขวบสองขวบมันก็สอนได้ นี่อย่าไปทำนะลูกนะ คนอื่นเขาจะว่าเราไม่ดีทำอย่างนี้นะลูกนะสอนมันดีหมดเด็กอ่ะค่อยๆสอนมาค่อยๆสอนมา แต่ส่วนมากพ่อแม่ไม่สอนนะใช้ลงกับลูก ทั้งตีทั้งตบหัวทิ่มหัวตำไป ทั้งด่าทั้งตีลูกก็เกลียดพ่อเกลียดแม่ เอาไปมาก็เลยคุยกันไม่ได้ก็เลยทะเลาะกันมาเรื่อยๆใครทะเลาะกับพ่อแม่ชวนลูกทะเลาะ นี่ก็ทำหน้าที่ผิด เมื่อไม่เลี้ยงตามที่พระเจ้าแสดงไว้ก็เลย ได้ลูกออกมาไม่ดีเราไปโทษลูก <coughs> ตามสังเกตนะบางทีลูกไม่ดีก็มี แต่ส่วนมากอาจารย์เห็นนะเกิดจากพ่อจากแม่เพราะนั้นพ่อแม่ต้อง ฉลาดในการเลี้ยงลูก ท่านตรัสไว้ชัดเลยหนึ่งห้ามลูกไม่ทำความชั่ว สองให้ตั้งตัวในความดี สามทรัพย์สินมีส่งลูกเล่าเรียน สี่จงภาคเพียรหาคู่ครองให้ ห้ามอบทรัพย์ไว้มาถึงเวลา เมื่อพ่อแม่ทำได้สมบูรณ์ดี ก็จะได้ลูกดีและจะได้ความเคารพความรักจากลูก เหมือนกันเมื่อลูกทำหน้าที่ดีพ่อแม่ก็ มีความสุขต่างคนต่างทำหน้าที่ครอบครัวอยู่ผาสุข เมื่อเราได้ยินแล้วเราก็ไปทำ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เกิดความสุขขึ้นมา โดยเฉพาะลูก ต้องทำให้มากเพราะว่าเป็นหนี้บุญคุณ นี่คือทิศเบื้องหน้า ต่อไปทิศเบื้องขวาเปรียบเหมือนครูอาจารย์ ทิศเบื้องขวาครูอาจารย์สอนสั่ง หน้าที่ศิษย์ พระเจ้าตรัสไว้5 อย่างหน้าที่ที่ลูกศิษย์ หนึ่งรู้จักการต้อนรับ คือเวลาครูบาอาจารย์มาต้องรู้จักต้อนรับตามฐานะของท่านให้สมควร บางคนไม่อยากต้อนรับครูบาอาจารย์เนี่ยนะ เราต้องต้อนรับตาม เหมาะแก่ฐานะของท่าน เราเป็นศิษย์ สอง รู้จักรับใช้ รู้จักรับใช้ครูบาอาจารย์ สามจงตั้งใจคอยเชื่อฟังคือเชื่อฟัง ศิษย์ที่ดีต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์ สี่ทำจริงจังอุปถาก รู้จักอุปถากครูบาอาจารย์คำว่าอุปถากก็อย่างเช่น ถ้าเป็นพระก็ ซักจีวรให้ครูบาอาจารย์กวาดกุฏิวิหารช่วยงานอะไรต่างๆพวกนี้แหละ รับภาระงานของท่านไป ล้างบาตรซักจีวรกวาดกุฏิวิหาร เวลาท่านป่วยก็อุปถากดูแล เราอุปถาก ข้อที่ห้าศึกษาศิลปะโดยเคารพ เวลาไปเรียนกับครูบาอาจารย์ต้องแสดงออกถึงความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเรามีความเคารพเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะเรียนได้ไวนะ ครูบาอาจารย์ก็รัก ถ้าเราประกอบด้วยคุณธรรม5ประการเนี่ย เราจะเรียนวิชาได้ดีแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็จะรัก เมื่อครูบาอาจารย์รักการเรียนวิชาก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ไปได้เร็ว5ข้อมีอะไรบ้าง 1รู้จักการต้อนรับ 2รู้จักการรับใช้ 3จงตั้งใจคอยเชื่อฟัง 4ทำจริงจังอุปถาก 5ถึงง่ายยากศึกษาโดยเคารพนี่หน้าที่ของศิษย์ ต่อไปหน้าที่ของ ผู้เป็นอาจารย์ มี5ข้อเหมือนกัน พระเจ้าตรัสไว้ข้อที่1แนะนำดีในทุกอย่าง ครูที่ดีต้องแนะนำอันไหนดีๆทุกเรื่องแนะนำให้เขา ตัวเองมีอะไรดีๆทุกเรื่องพอสอนก็สอนไป มีนะครูอาจารย์บางคนนะ สอนเฉพาะวิชาที่ก็จ้างกันเนี่ย <laughs> อย่างอื่นไม่บอก ที่ว่าสอนคณิตกับคณิตอย่างเดียวอะไรอย่างอื่นดีๆก็ไม่บอกอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครูอาจารย์นะ1แนะนำดีในทุกอย่าง2ช่วยชี้ทางให้เรียนดี เรียนยังไงถึงจะเก่งต้องชี้ทางเขา เรียกว่าช่วยชี้ทางเรียนดี3วิชามีสอนไม่ปิดบัง ต้องไม่ปิดบังอำพรางลูกศิษย์ความรู้ตัวเองกับลูกศิษย์คือสอนให้หมดเปลือกนั่นแหละ เรียกว่าวิชามีสอนไม่ปิดบัง ครูที่ดีต้องไม่ปิดบังนะ สมัยนี้เยอะนะปิดบัง ไม่ก็สอนหรอกสอนนิดๆหน่อยๆเอาที่เหลือเอาไปสอน ตอนปิดเทอม สอนพิเศษไปงั้นแหละยักขยักไว้ <laughs> เราปิดบังกัน นั่นครูที่ดีอย่าปิดบัง3วิชามีสอนไม่ปิดบัง4ศิษย์ดีบ้างต้องยกย่อง คือถ้าลูกศิษย์เราคนนั้นมันเก่งแต่ละด้านแต่ละด้านนะเล็กๆน้อยๆต้องรู้จักยกย่อง เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เพื่อนหรือยกย่องลูกศิษย์จะได้เกิดความภูมิใจอุตสาห์เราเรียนมา ห้าช่วยปกป้องในทิศทั้งหลาย อาจารย์ต้องรู้จักปกป้องศิษย์นะ อย่างเช่นพระอย่างเงี้ย เกิดท่านจะส่งลูกศิษย์ไป ธุดงค์อย่างนี้ อาจจะส่งไปในห้วยใกล้แข้ง ลูกศิษย์เราไม่เคยไปจะไปไงน้อเนี่ย ก็ต้องไปฝากครูบาอาจารย์ที่ห้วยใกล้แข้งลูกศิษย์ผมนะครับขอฝากหน่อยสอน วิชาธุดงค์ให้คงนี้หน่อยนะอย่างนี้นะ หรือจะไปเหนือไปใต้ก็ต้องรู้จักปกป้องลูกศิษย์ สอนวิธีเอาตัวรอด <coughs> รู้จักฝากฝังหรือรู้จัก ป้องกันภัยให้ ลูกศิษย์เราจะอยู่ยังไง จะกินยังไงจะใช้ชีวิตยังไงก็ต้อง พอไปฝากคนก็ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่พอ อะไรที่เป็นประโยชน์ ที่ จะทำให้เขาปลอดภัยนะ ก็ต้องค้นขวายให้ลูกศิษย์ นี่หน้าที่ของอาจารย์ หน้าที่ของอาจารย์ถ้าทำได้ครบนะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งอะไรข้อที่หนึ่ง แนะนำดีในทุกอย่าง สองช่วยชี้ทางให้เรียนดี สาม วิชามีสอนไม่ปิดบัง สี่ศิษย์ดีบ้างต้องยกย่อง ห้าช่วยปกป้องในทิศทั้งหลาย ถ้าครูบาอาจารย์ใด ทำได้ครบทั้งห้าข้อนะ ศักดิ์สิทธิ์เลย ลูกศิษย์จะรักนะ รักมากเหมือนกับมีลูกคนหนึ่งเลย ไม่ต้องถึงห้าหรอกอย่างเช่นข้อใดข้อหนึ่งอย่างเช่น วิชามีสอนไม่ปิดบังเนี่ยสอนแบบจริงใจเลยเนี่ยลูกศิษย์ก็รักเขาก็มองออกใช่ไหม นั่นแหละ นั้นครูบาอาจารย์ที่ดีอ่ะ ควรครบทำให้ครบห้าข้อ เพราะว่าคำว่าครูนี่คือครู ผู้หนักด้วยคุณ เปรียบเหมือนพ่อแม่ต้องวางตนเหมือนกับพ่อแม่ ต้องทำว่าตัวเองเหมือนกับพ่อแม่ลูกศิษย์เหมือนกับลูก แล้วก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย แต่ที่เราเป็นครูบาอาจารย์แต่เราต้องวางจิตเหมือนกับพ่อแม่ ทำในห้าข้อถ้าเราทำได้สมบูรณ์เราจะได้ลูกศิษย์ที่ดี ลูกศิษย์จะรักเราเหมือนกับพ่อกับแม่เหมือนกัน ถ้าลูกศิษย์ ประพฤติห้าข้อดี ครูบาอาจารย์ก็รักเมตตา เหมือนกับลูก ถ้าครูบาอาจารย์ประพฤติถูกต้อง ลูกศิษย์ก็รักเชิดชูบูชาขึ้นไว้ในที่สูงเขาไม่ดูถูกดูแคลน นี่จะมีความเจริญ สมัยนี้นี่ โดยเฉพาะต่างประเทศในระหว่าง ครูกับลูกศิษย์อาจารย์ว่ามันจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ลักษณะจะเป็นลูกจ้างกับนายจ้างนั่นแหละจ้างกันมาสอนจ้างกันมาเรียน ศีลธรรมมันเสื่อมไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นศิษย์ที่ดีเป็นครูที่ดีเราก็ต้องเอา หน้าที่ที่พระเจ้าแสดงไว้เนี่ย ไปเพื่อปฏิบัติ ถ้าเราทำถูกต้องนี่ ชีวิตเรามีแต่เจริญนะไม่มีเสื่อมเลย ข้อแรกอยู่กับพ่อแม่ เราก็ทำถูกต้อง ข้อที่สอง ทิศเบื้องขวาอยู่ครูบาอาจารย์ก็ทำถูกต้องทุกคนต่างทำหน้าที่เนี่ย ตัวเองก็เจริญมีความสุข สังคมก็เจริญมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลย เราก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสวัสดีเพื่อมงคลจะได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เอาวันนี้ฟังแค่สองทิศพอ